เขาก็มีการร่วมกันค่ะกับบริษัทขนส่ง J&T Express Thailand ค่ะ เปิดรับบริจาคเพื่อช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัยในจังหวัดเชียงรายค่ะ เจ้าหน้าที่เทศบาลเมืองคอหงส์และก็จิตอาสาค่ะ ได้รวมแรงรวมใจกันแพ็คสิ่งของทั้งน้ำดื่มอาหารแห้งและก็ของใช้ที่จำเป็นค่ะ เตรียมที่อีส่งต่อเพื่อช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนในเบื้องต้นให้กับผู้ประสบอุทกภัยในพื้นที่จังหวัดเชียงราย ภายใต้ความร่วมมือของเทศบาลเมืองคอหงส์ร่วมกับบริษัทขนส่ง J&T Express Thailand ซึ่งตลอด1สัปดาห์ที่ผ่านมาค่ะท่านำใจของพี่น้องประชาชนชาวคอหงส์อำเภอหาดใหญ่จังหวัดสงขลาแล้วก็พื้นที่ใกล้เคียงก็ลั่งไหลเข้ามารวมกันบริจาคอย่างต่อเนื่อง นอกจากนี้ค่ะจุดบริจาคแห่งนี้ก็ยังเป็นศูนย์กลางค่ะที่ทางเทศบาลเมืองคลองแหและก็เทศบาลนครหาดใหญ่จะนำสิ่งของมามอบเพื่อรวบรวมส่งต่อไปยังจังหวัดเชียงรายด้วยค่ะ
ทางนี้นะครับเทศบาลเมืองคอหงส์จะเปิดรับบริจาคสิ่งของจากประชาชนชาวหาดใหญ่และก็พื้นที่ใกล้เคียงครับเพื่อที่จะช่วยเหลือผู้ประสบภัยน้ำท่วมไปจนถึงวันที่ 18 ก็คือวันนี้นั่นแหละช่วงเวลาประมาณเที่ยงตะกี้นะครับที่สำนักงานเทศบาลเมืองคอหงส์หลังไม้โดยจะมีการจัดขบวนคาราวานเคลื่อนออกจากเทศบาลเมืองคอหงส์ไปสู่พี่น้องจังหวัดเชียงรายโดยการขนส่งของบริษัท
ค่ะ อืม
J&T อย่างที่น้องด้าบอกไปซึ่งได้รวมบริจาคสิ่งของและก็ทำหน้าที่ในการจัดส่งธารน้ำใจจากทุกภาคส่วนเนี่ยไปมอบให้แก่ศูนย์ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเขต
อืม ค่ะ
15 เชียงรายเพื่อที่จะนำไปแจกจ่ายแก่ผู้ประสบอุทกภัยในแต่ละพื้นที่ต่อไปด้วยนะครับ
เราก็จะได้เห็นนะน้ำใจของชาวไทยนะคะโดยเฉพาะภาคใต้ของเรานี่ก็ไม่แลไม่ได้อะนะก็ต้องช่วยกัน
ใช่แล้ว ไม่ว่าเราจะอยู่ห่างออกมาเนาะแต่ว่าท่านนำใจนี่ก็ตรงไปอย่างต่อเนื่องอย่างแต่บอกไปว่าในวิกฤตเนี่ยอย่างน้อยเราก็เห็นภาพแห่งความประทับใจอย่างนึงก็คือว่าทางภาครัฐภาคเอกชนภาคประชาชนก็รวมด้วยช่วยกันในการจะส่งสิ่งของส่งสิ่งที่จำเป็นไปให้คนที่เขาประสบภัยจริงๆครับ
ใช่ อืม อืม ค่ะ อืม อืม ค่ะ ตอนนี้ก็นั่นแหละบางคนก็ต้องส่งกำลังใจนะคะเพราะว่าหลายๆท่านในพื้นที่เชียงรายเนี่ยก็คือบ้านเนี่ยไม่เหลืออะไรเลย
อืม อืม
นะคะแต่ว่าแม่ผือก็ยังมีชีวิตอยู่เลยนะ
นะ
ก็ขอให้มีกำลังใจนะคะแล้วก็เดินหน้าต่อไปแล้วก็ผ่านพ้นวิกฤตนี้ไปพร้อมๆกันนะคะ
ครับ